ครับหลังจากที่เราพาไปเยี่ยมชมบริเวณข้างนอกนะครับ ซึ่งเป็นพืชผักสวนครัวผลไม้อะไรเนี้ยวันนี้เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะพาไปชม ในส่วนของอ่า เล้าหมูนะครับที่ที่เลี้ยงนะครับ เริ่มต้นจาก ตัวนี้ นี้เรียกว่าคอกคอกที่จะเตรียมไว้คลอดนะครับ ก็คือ เวลาที่หมูเนี่ยมันเริ่มที่จะ ใกล้คลอดแล้วจะต้องจับมันขึ้นมาลง มาลำเลียงขึ้นมาในคอกนี้นะครับ เพื่อที่จะทำคลอดได้สะดวก นะครับ ในการล็อกไว้แล้วก็ ทำคลอด นะฮะ อันนี้ใกล้แล้วครับใกล้แล้วดูท้องฮะดูท้อง
และสองตัวนี้อะคะ
สองตัวนี้ยังไงนะแม่
ฮะ
สองตัวนี้
สองตัวนี้ทับแล้ว
อ๋อ สองตัวนี้
ทับแล้วแต่ไม่รู้ยังไม่
สองตัวนี้ทับแล้วครับก็รอปฏิสนธินะ ทับแล้วนะครับเป็นแม่พันธุ์ทับแล้ว
ตัวนี้ก็ท้องแล้วเนี่ยท้อง
นะขยับเข้ามาครับขยับเข้ามา ตัวนี้ตัวนี้นี่ท้องแล้วอ่าตัวนี้ท้องแล้วครับ
เออ
เดี๋ยววันนี้เรามีพิธีกรรับเชิญด้วย เดี๋ยวเชิญพิธีกรรับเชิญด้วยค่ะพิธีกรรับเชิญ
ซึ่ง ตอนนี้นะครับ แม่ผมก็กำลังอาบน้ำไล่อาบน้ำหมูล้างคอกหมูให้สะอาดสะอ้านนะฮะเริ่มไล่ทีละส่วนข้างในก็จะเป็นส่วนของพ่อพันธุ์ แล้วก็หมูเด็กๆที่รอการขายต่อไปนะฮะ อ่าเดี๋ยว น้องแม็กจะ